เจ้า มาพบกันน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้านี่ตอนนี้นะเจ้าอากาศเกาหลีร้อนนะเจ้าเนาะ
ชูเป้ก่อน
น้องเบญก็เลย เนี่ย
ขีดโซ่
เนี่ยมะนาวนะเจ้าเนาะ
อ้า
เจ้า
ขีดแตกเลยไอ้
ส้มมะนาวนะเจ้า เนี่ยส้มมะนาวนะเจ้าเนาะ
อ่ะ
เอาไหม
ทำไมครับ
ฮะ
ผมอยากขีดแตก
เนี่ยส้มมะนาวมาหม้อมานะเจ้า อยากกินส้มนะเจ้า
อืม
เป้ลูกน้องห้องปะ
อืม
เบากะ
ทำไมครับ ผมอยากขีดแตก
อืม มาเลยเหรอ คนมาใกล้ๆคนมาใกล้ๆเนี่ย
อยู่แล้วผม
อยู่โคกหมูนะเจ้า อากาศร้อน ก็เลยย่างมะนาวมาสองแกนนะเจ้า โซ่มะนาวกิน มันมี ผลไม้ส้มนะเจ้ายังบ่ออกกันเตี้ยนะเจ้ามารอดก็ยังบ่ออก ก็เลยเอามะนาวมาโซ่ ล้ำอยู่นะ
ใครพิษ
ล้ำกว่าอัน มาหีบเนาะ
พอเตอร์
น้ำน้ำยำล้ำเลยเนาะ สุดยอด ที่น้องเบนอยู่ มันจะมี เชอรี่นะเจ้า มีเชอรี่ แล้วก็มีลูกบ้วยนะเจ้าของเปรี้ยวแล้วก็มีมะลอด
โอ้ย พักก่อนหน่อย
แต่มันยังบ่ออกนะเจ้าเนาะ
ต่อไปเกี่ยวข้าวสี่โมงครึ่งห้าโมง
อ่าสิบโมงครึ่งหาโมง
อืม
มันยังบ่ออก
เป็นไงมันเสา
น้องเบนก็เลยอยากกินส้มนะเจ้าเนี่ยเจ้าถ้าน้องเบนอยู่
มันเสาไปบอก
อยู่ฟาร์มหมูล่ะอากาศมันร้อนๆนะเจ้าหมอหูจะอย่างน้องเบนก็จะเอามะนาวเนี่ยเจ้าเนาะมาโซ่กินพักกันนะเจ้าเนาะตอนนี้พักกัน
ยังไม่ได้กินข้าว ลงมาเกี่ยวข้าวห้าโมง
พักกันนั่งพักนะเจ้าเนาะ
หน้าร้อน
พักกันนั่งพักก็เลยเอาส้มมากินนะเจ้าส้มมะนาว
ไม่ค่อยกินข้าวอะ มันก็จะขยับเวลาขึ้นเรื่อยๆ ขยับเวลาถอยหลังไปเรื่อย
หม้อครับ เปรี้ยวๆมากินนะเจ้า
สี่โมงมันร้อนหรอ
หัวหัวรู้ต้อง
แม่สี่โมงมันหล่น หมูมันค่อยเขา
ต้องให้พระอาทิตย์ตกก่อนถึงจะเกี่ยว
อืม ไปโม่เขาแล้ว ต้องไปโม่ข้าวทิ้งไว้ สักสุดหนึ่ง
เข้าเลย
เอ่อหาซี่ฮะ
ห้าสี่ไปเอาตรงนี้นะเข้า
ครับผม
พรุ่งนี้มานะเข้า
พรุ่งนี้เขามา
ข้ออย่าง
เข้าแม่
ผมเอาไลฟ์สอบดิ
อืม
ไลฟ์สอบด้วยดิ
อืมจะกินซองเอาเอาให้หมดอ่ะหมดเข้าเสร็จแล้วเอาให้หมด ถ้ามึงเอาได้
อืม
มึงจ่ายอย่างเงี้ยวันวันอังคารอย่างเงี้ยไปเอาฝั่งนี้ให้หมดเลย
เพราะว่ามันจะมาแล้วเนาะ
อืม
อืมเอา
ก็ต้องเปลี่ยนของใหม่มา
เออใช้ข้าวเก่าหมด
โอ้โห
ถ้าถ้าฝั่งนู้นก็วันวันพฤหัสเนี่ยวันพุธเนี่ยมึงจะเอาเท่าไหร่ส้มนะ
หันน้องเบนกินนะจ๊ะเนาะคำหมื่นมะฮู้จะกินก็งั้นตัวลองเอาคำหมื่นจะตีนหรอก
มา
จะเอาคำหมื่น
อ๋อ ส้มขนาดนี้
อ่า
อืม โอ้ ของแซ่บอ่ะ โอ้
หยอกมัดมะนาว
ขอแฮมอีกอ่ะ
มะนาวก็กินละ
อืม อืมกินไปเลย
นี่เจ้าส้มมะนาว เนาะจดมัดหมาเมียงของแท้ <laughs> มาลอดก็ยังกินเนาะ
กินเต็มหมดเลยอ่ะ
โอ้ตัวน้ำตาลเออนี่อันใหญ่แผ่นใหญ่ รู้ต้องนะเหมือนปาด
เฮ้ย
<laughs>
แค่แม่งเหรอ เนาะ
ป้ากินแท้นะฮอเนาะแต่ว่าหันก็บ้วยกินสามแก่นน่ะ
โอ้ยให้เป็นลูกมึงกินหมดอ่ะ
กัดกินหมดเลยมาหลอดก็กิน
กินทุกอย่างเลยนี่
เน็ตมาเน็ตนะจ๊ะเนาะอ่ะเหมือนข้าเหมือน
มันเป็นบัตรรอดเหรออ่ะเหมือนรอดอยู่
ข้าเหมือนมะนาวส้มก็ยังกินเนี่ยเนาะแต่อีกกะกัวกะ
เอา ไม่บอก อืมบอกไม่เหรอ
นี่จะได้อ่ะ ตัว
อืม
เอาวางกันเอาวางกัน
กินไปแล้ว
พอดมัดมะนาวส้มให้ละเจ้า
เล็งละเล็งละ
เนาะ ป่ายดจดมัด <laughs> เป็นหมาหมาไทยของแท้เลยเหมือนเอ้ย
มะม่วงก็กินเนี่ยไม่
เออพริกบ้านเนี่ยเอาพริกบ้านนี่มะม่วงมารอจดหมดอ่ะ
ผลไม้รากไม้มันเหลือ
ต้องเลี้ย
นี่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 มุดนี่ นี่ปุ๊บเลยนี่ เห็นไหมนี่
อืม
แต่ว่าอันนั้นไอ้ลืมสั่งเด้อ
หืม
คลิปนี้น้องเบนก็
พวกสเปรย์ไหม
คลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อีก่อน
อืม
สเปรย์จะหมดแล้ว
นะเจ้า น้องเบนขอตัวลาก็ด้วยเจ้าสวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้า
อาทิตย์นี้พออยู่มั้ง
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปมันจริงเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปบ๊ายบาย
ที่พ่อครับ แต่ว่าขายหมูมาได้ครับเนี่ย
มาสุก
เจอกันคลิปหน้าเจ้า
บุกเลยนะ โอ้ใครจะไปไกล
ฝากแชร์คลิปจริงเจ้า